สวัสดีครับ มาพบกับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ ทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา เก้านาฬิกาเวลาดีๆ ที่จะมาพบกับสาระดีๆ ในช่องที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีสารสนเทศง่ายๆ เข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลานั่นเองนะครับ กับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ สัปดาห์นี้จะขอแนะนำวิธีการไดคัทเนียนๆด้วย Pentool ใน Photoshop ซี ซี นั่นเองนะครับ ซึ่งสามารถประยุกต์ได้กับทุก Photoshop นะครับ คลิปนี้ก็เหมาะสำหรับนักเรียนนักศึกษาที่กำลังศึกษาในวิชา คอมพิวเตอร์กราฟิกเบื้องต้นนะครับ ซึ่งคลิปนี้ครูติ๊กก็จะพาแนะนำให้รู้จักกับเครื่องมือที่ชื่อว่า Pentool ในการ ไดคัทรูปภาพนะครับ โดยการตัดเอา background ออกนั่นเอง เราจะใช้เฉพาะรูป จะมีวิธีการอย่างไรไม่ยากนะครับ ก็จะขอแนะนำในคลิปนี้นะครับ การใช้ Pentool นั่นเองนะครับ ก่อนไปรับชมก็ฝากไว้เช่นเคยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยแชร์ช่วยไลค์ถูกใจก็กดติดตามและอย่าข้ามโฆษณาช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ ไปพบกับการแนะนำการไดคัทเนียนๆด้วย Pentool กันได้เลยครับ ครับเราก็เปิดโปรแกรม Photoshop ขึ้นมานะครับ สำหรับวิธีนี้นะครับใช้ได้ทั้งโปรแกรม Photoshop ซี เอส นะครับหรือจะเป็น ซี ซี นะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า หรืออนาคตนะครับเราสามารถใช้เครื่องมือ Pentool นะครับสามารถ เอามาประยุกต์ใช้งานในส่วนนี้ได้นะครับ เริ่มแรกเราก็ เปิดรูปที่เราต้องการอยากจะไดคัทขึ้นมานะครับ สำหรับเทคนิคนะครับที่เราจะใช้ในการไดคัทครั้งนี้นะครับ ครูติ๊กก็จะขอใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Pentool นะครับตรงนี้นะครับ Pentool นะครับเมื่อเราเอาเมาส์ไปสัมผัสที่เครื่องมือนะครับ สังเกตจะมีคำว่า Pentool ขึ้นมาเห็นไหมครับ Pentool นะถ้าคลิกเข้าไปที่ dropdown สามเหลี่ยมเล็กๆนะครับ เราก็จะมี Pentool หลายรูปแบบให้เราเลือกนะครับนะ คีย์ลัดก็กดตัว P นะครับ เราก็จะได้ เครื่องมือที่เป็นรูปปากกาหรือเป็นหัวแรงตัวนี้นะครับ ถ้าเราซูมเข้าไปจะมองเห็นนะครับนะในตัวแรกตรงนี้นะครับ Pentool นะครับ วิธีการนะครับก็คือ เราก็จะมา คลิกนะครับที่รูปภาพที่เราต้องการอยากจะไดคัทหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นเราก็จะคลิกไปเรื่อยนะครับ ตามเส้นขอบของรูปภาพเพื่อ สร้างจุดต่อจุดไปเรื่อยอย่างเงี้ยครับ เราก็ใช้ Pentool ต่อจุดไปเรื่อยนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ อ่าอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะสร้างเส้น selection นี่ผมทำให้ดูก่อนเร็วๆนะครับ นี่ นะครับนี่ เราก็จะคลิก นะครับรูปเต็ม นะครับครอบรูปจนครบนะครับจนครบจนมาถึงเส้นสุดท้ายตรงนี้ปั๊บนะคลิกหากันจากนั้นนะครับเราจะสังเกตเห็นว่าเราจะมีเส้นผ่านขึ้นมาหนึ่งชุดนะครับเป็นหนึ่งรูปภาพมีเส้นผ่านขึ้นมาเห็นไหมครับเราจะนำเส้นผ่านนี้ไปสร้างเส้น selection นะครับเพื่อจะทำการไดคัท ต่อไปนะครับซึ่งวิธีนี้ไม่ยากนะครับเดี๋ยวลองมาทำกันนะครับ นะครับระหว่างที่ทำถ้าเราต้องการอยากจะยกเลิก เส้นผ่านตัวนี้นะครับเราก็กดที่แป้นคีย์บอร์ดในปุ่ม Escape หรือ ปุ่ม อี เอส ซี นะครับด้านบนซ้ายของคีย์บอร์ดนั่นเองนะครับพอกดไปแล้วก็นะครับกดสองครั้งนะครับ นะก็หมายถึงการยกเลิกเส้นผ่านนั่นเองนะครับ มาเริ่มทำกันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับเวลาเราจะทำในการไดคัทนะครับเพื่อความเนียนแล้วก็ความละเอียดนะครับเราก็จะซูมเข้าไป นะครับซูมเข้าไปในในในรูปให้ลึกที่สุดนะครับ เวลาจะซูมนะครับเราก็มาที่เครื่องมือซูมตรงนี้นะครับ zoom tool ตรงนี้นะครับเป็นรูปแว่นขยายตรงนี้นะครับคลิกเข้าไป พอคลิกเข้าไปแล้วสังเกตด้านบนนะครับที่ ใต้ menu bar ของเราตรงนี้นะครับก็จะมีแว่นบวกก็คือ zoom in นะครับ zoom out ก็คือลบนะครับ นะถ้าเราต้องการอยากจะซูมเข้าไปก็ไปคลิกที่แว่นขยายบวกตรงนี้นะครับจากนั้นเราก็มากดซูมเข้าไปนะครับ นี่ซูมเข้าไปนะครับ ซูมนะครับตอนนี้ผมซูมเข้าไปอยู่ระดับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้นะครับถ้าซูมเข้าไปอีกก็เป็น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยให้อยู่ประมาณนี้นะครับให้ลึกที่สุดนะครับ เพื่อความเนียนนะครับนี่ผมไปที่สี่ร้อยแล้วถ้าต้องการอยากจะซูมออกนะครับก็ไปที่ แว่นขยายที่เป็นเครื่องหมายลบตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปนะครับแล้วก็จะย้อนกลับขึ้นมาเห็นไหมครับนะ นะทีนี้ถ้าเราต้องการอยากจะเคลื่อนย้ายรูปนะครับ ระหว่างที่ซูมนะครับให้เพื่อนๆกดที่ แป้นนะครับ space bar นะครับหรือแค่ตรงนี้นะครับกด อพอกด space bar นะครับสังเกต cursor จะกลายเป็นรูปมือเราสามารถลากรูป ดูได้นะครับเห็นไหมครับอย่างนี้ได้เห็นไหมครับ นะ นะ นี่นะครับเราก็สามารถลากรูปดูได้นะครับ อ่านี่ผมจะลากไปอยู่ข้างล่างสุดแล้วนะครับนี่ นี่นะครับ วิธีการนะครับเราก็ไปที่ อ่าเครื่องมือ Pentool ตรงนี้นะครับ สังเกตนะครับเป็นรูปหัวปากกาแรงตรงนี้นะครับเราก็จะ mark จุดตรงนี้นะครับ นะนี่จุดคลิกหนึ่งจุดเห็นไหมครับนะ จุดที่สองเราก็ไปวางเลยนะครับเห็นไหมครับจะมีเส้นขึ้นหากันแล้วนะครับ นะถ้าเราต้องการอยากละเอียดก็เส้นจะทีหน่อยนะครับเนี่ยประมาณเนี้ย ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนครอบทั้งรูปอะครับนะ นี่ครับ นี่ผมก็จะไล่ไปเรื่อยนะครับเราก็ปานีตนิดนึงนะครับนะเพื่อความสวยงามนะครับ นี่นะครับก็ทำไปเรื่อยนะครับ นะเราก็สกอร์เมาส์นะครับเลื่อนขึ้นได้นะครับ นี่ก็คลิกนะครับ คลิก นะครับคลิกไปเรื่อยๆนะครับมา เห็นนะครับเราก็จะต่อจุดไปเรื่อยๆนะครับ นะต่อไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าสมมติ ต้องการอยากจะเลื่อนภาพขึ้นไปนะครับก็กดปุ่ม Space Bar นะครับก็สามารถลากลงมาอย่างนี้ได้นะครับเห็นไหมครับนี่เราก็จะเกาะขอบไปเรื่อยนะครับ เห็นนะครับทำไปเรื่อยไปเรื่อยแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเร่งแล้ว นะครับ นี่เกาะไปเรื่อยนะครับพยายามให้เกาะ ระหว่างขอบไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าต้องการอยากจะเลื่อนภาพก็กด Space Bar นะครับเพียงเท่านี้เองนะครับนี่ผมก็จะ เริ่มทำให้ดูก่อนนะครับ กดปุ่ม Space Bar นี่นะครับ พอมาถึงส่วนของเส้นผมนะครับเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่า เส้นผมเนี่ยนะครับมันจะไปได้ยังไงนะครับเพราะมันเป็นเส้นฝอยๆนะครับขยิกขยือเนี่ยนะครับเรามีวิธีนะครับเดี๋ยวจะพาทำให้ดูนะครับ ก็คือไดคัทงานจะออกมาเนียนมากนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นะครับมีแนวเส้นผมตรงนี้มาด้วยนะ แล้วก็ นะครับตามมาเก็บนิดนึงนะครับอย่างนี้ นะครับ นี่นะครับ พอถึงเส้นผมเหมือนกันนะครับ เราก็เกาะตามแนวเส้นผมไปเรื่อยนะครับอย่างนี้นะครับ เกาะไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับเกาะเอาเส้นผมใหญ่ๆไปนะครับ นี่นะครับ ถ้า เพื่อนๆหรือนักศึกษานะครับทำคล่องแล้วเนี่ยก็จะเป็นเรื่องง่ายสำหรับเราเลยนะครับในการไดคัทนะครับ นี่นะครับ นะครับส่วนเส้นผมเห็นไหมครับมันจะดูยุ่งๆนิดนึง นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวจะมีวิธีนะครับ นะครับ นี่ นี่นะครับเกาะแนวเส้นผมไปเลยนะครับ นะครับ อืมนะครับ สมมติว่าเลยมาอย่างนี้นะครับ เราก็สามารถกดไปที่ undo นะครับ ไปที่ edit แล้วมาที่ undo นะครับ นี่เห็นไหมครับ เราก็กลับมานะครับ จากนั้นก็ไปที่เครื่องมือเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ เก็บเส้นผมของแบบที่เราต้องการอยากไดคัทไปเรื่อยอย่างนี้นะครับ อืมนะครับ ทำแบบนี้นะครับ นี่ครับ ทำไปเรื่อยจนครบนะครับ อ่า นี่นะครับ นี่ ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็โยกมานี่เลยนะครับ มา มาถึงจุดแรกที่เราเคยปักหมุดไว้นะครับ ก็มาตรงนี้นะครับ แล้วก็มาแตะจุดสุดท้ายตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นการสร้างเส้นผ่านขึ้นมาแล้ว ทีนี้เราก็ลองมาที่แว่นขยายนะครับ ไปที่ลบนะครับ จากนั้นก็ย่อกลับคืนนะครับ นี่สังเกตเราจะได้ เส้น path ขึ้นมาเต็มรูปภาพของนางแบบเราแล้วเห็นไหมครับ จากนั้นเราก็กลับมาที่เครื่องมือ Pentool เหมือนเดิมนะครับ นะครับ ทีนี้คลิกขวานะครับ ตรงพื้นที่รูปตรงนี้นะครับ จะเห็นคำว่า make selection เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็คลิกเลยครับ เพื่อจะไปปรับในส่วนของ Feather Radius ตรงนี้นะครับ ให้เป็นศูนย์นะครับ ตอนนี้เป็นศูนย์อยู่ก็โอเค จากนั้นก็กดโอเคเลยครับ พอกดโอเคแล้วสังเกตไหมครับ เส้น path จะกลายเป็นเส้น selection นะครับ ก็คือเส้นที่ เป็นจุดวิ่ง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 ตรงนี้นะครับนะเขาเรียกเส้น selection เราสามารถนำตรงนี้ไปทำการไดคัทนะครับใน ส่วนต่อไปได้นะครับ จากนั้นนะครับให้เราไปที่ select ตรงนี้นะครับ สังเกตว่าถ้ามีเส้น selection นะครับ ล้อมรอบตัวแค่รูปนั่นหมายความว่า Photoshop ก็จะ พิจารณาที่รูปเรานะครับ ดังนั้นเราต้องการอยากจะ ให้กรอบนั้นหายไปนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องไปที่ select ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ไปที่ invert ตรงนี้นะครับ คลิกหนึ่งครั้ง เห็นไหมครับ นะครับ หลังจากที่เราได้กด invert แล้วนะครับ สังเกตว่าโปรแกรมนะครับ ก็จะกระทำต่อภาพพื้นหลังของเรานะครับ จะเว้นรูปเราไว้เห็นไหมครับ นะ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆไปที่ select เหมือนเดิมนะครับ เลื่อนลงมาคำว่า select and mask ตรงนี้นะครับ นะสำหรับเวอร์ชัน ซี เอส นะครับ หรือ ซี ซี นะครับ อ่าก็จะใช้อยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะครับ ถ้า ซี ซี ก็จะเป็น อ่าใช้ตรง select and mask ได้เลยนะครับนะครับเราก็กดชิปค้างไว้นะครับ แล้วก็กดปุ่ม select and mask ตรงนี้ได้เลยนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของ Refine Edge นะครับ นี่ Refine Edge นะครับ เห็นไหมครับ เข้ามาแล้วจะเป็นพื้นสีขาวตรงนี้นะครับ เราก็คลิก drop down ตรงข้างๆขาวนะครับ ตัวนี้มัน on white อยู่เห็นไหมครับ ถ้าเราต้องการอยากจะให้เป็น layer mask ตรงนี้นะครับ overlay ตรงนี้นะครับ ก็คลิกที่ตรงสีส้มๆแดงๆตรงนี้นะครับ หรือจะเป็น on black ก็เป็นประมาณนี้นะครับ on white ตรงนี้นะครับ ทีนี้เราต้องการอยากจะใช้ overlay ตรงนี้นะครับนะเพื่อทำการ mask นะครับ นะเราก็คลิกที่แสงสีแดงตรงนี้นะครับนะก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ จากนั้น ตรงนี้นะครับเครื่องมือครับที่ชื่อว่า Refine Radial Tool ตรงนี้นะครับ เวลาเมาส์ไปแตะมันจะมีชื่อขึ้นมาให้นะครับ คลิกเลยนะครับ พอคลิกแล้วนะครับ สังเกตหัวแปรงนะครับ จะกลายเป็นเครื่องหมายบวกนะครับ ถ้าเราต้องการอยากให้แปรงใหญ่ขึ้นก็กดนี่นะครับ กดลอลิงนะครับแปรงก็จะใหญ่ขึ้น หรือถ้าต้องการลดแปรงก็กดที่บอยไม้นะครับ ก็จะลดลงเห็นไหมครับนี่ จากนั้นนะครับให้ทุกคนนะครับ เอา เมาส์นะครับ ไปแตะที่เส้นผมระหว่างเส้นผมกับรูป background ข้างหลังนะครับ แล้วก็ drag นะครับ ค่อยๆลบออกไปเงี้ยนะครับ ลบไปเงี้ยนะครับ นี่ จะเนี่ยครับค่อยๆเก็บเส้นผมไปเรื่อยอย่างเงี้ยนะครับ นี่นะครับ เราก็จะได้เส้นผมที่ เป็นธรรมชาติแล้วนะครับเห็นไหมครับเขาก็จะทำการ นะครับ copy เส้นผมให้เรานะครับ ส่วนที่เรายื่นออกไปเห็นไหมครับ นี่นะครับ เนี่ยค่อยๆเก็บเส้นผมนะครับ เรียบร้อยนะครับ นะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สรุปนะครับ เครื่องมือนี้ก็เป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับเลือกเส้นผมนะครับ เราก็สามารถนำมาใช้ได้นะครับ ในตัวของ Refine Radial Tool ตรงนี้นะครับนะครับ เมื่อเราปรับเส้นผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของเนื้อตัวของ นางแบบนะครับ หรือรูปแบบของเสื้อผ้าต่างๆเนี่ยนะครับ เราสามารถปรับ ลงมาตรง smooth ก็ได้นะครับ smooth นี่ก็คือ ในส่วนของความนุ่มความฟุ้งนะครับนะในส่วนของสีแดงนะครับ เราสามารถปรับแต่ไม่ต้องปรับเยอะนะครับ ผมก็ตั้งสักสามหรือสี่ก็ได้ครับ สมมติผมเลือกสามนะครับ ต่อมา feather นี่ก็คือความฟุ้งนะครับ ความฟุ้งผมก็เลือกสัก ศูนย์จุด ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสี่ แล้วแต่เรานะครับ แล้วแต่เราชอบนะครับ ผมเลือก ศูนย์จุดสาม อ่าส่วน contrast ตรงนี้เราก็ไม่ไปยุ่งอะไรนะครับ คือความคมชัดนะครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของ Output นะครับ ในส่วนของ Output ตรงนี้นะครับ เราจะเห็นช่องตรงนี้นะครับ ที่เป็นเขียนว่า decontaminate color ตรงนี้นะครับ ให้เราติ๊กเครื่องหมายตรงนี้นะครับ ในส่วนของ decontaminate color เนี่ยก็คือเครื่องมือที่ทำให้โปรแกรมนั้นไม่ทำลายสีระหว่างรอยต่อหรือป้องกันสีเพี้ยนนั่นเองนะครับเราก็ต้องติ๊กเข้าไปนะครับ จากนั้นลงมาในส่วนของ output tool ตรงนี้นะครับ จะมี drop down ขึ้นตรงนี้นะครับ ให้เราเลือกนะครับ ซึ่งมีหลายแบบนะครับ นะให้เพื่อนๆเลือกตรงในส่วนของ new layer with layer mask ตรงนี้นะครับนะ พอเลือกตามค่าตามพวกนี้แล้วนะครับ ก็กดโอเคได้เลยนะครับ นะพอคลิกโอเคนะครับ มาดูด้านทางฝั่ง layer ฝั่งขวามือตรงนี้นะครับ ในด้านขวามือนะครับเราจะสังเกตเห็นว่ามีรูป เงาดำๆตรงนี้นะครับให้เอาเมาส์มาแตะที่รูปตรง layer mask ตรงนี้นะครับจากนั้นนะครับ ให้เรา กด Ctrl บวก I นะครับเพื่อกลับภาพนั่นเองนะครับ Ctrl I นะครับนี่เห็นไหมครับพอกลับภาพแล้วนะครับ จะกลายเป็นว่า พื้นหลังจะหายไปแล้วก็ตัวนางแบบจะกลับมานะครับสังเกตว่าผมของนางแบบเนี่ย ดูซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ จะนะครับจะสวยมากนะครับเห็นไหมครับเส้นผมกลับมาเหมือนเดิมเห็นไหมครับนี่เป็นการเก็บงานที่ดีมากนะครับสวยมากเพราะเราใช้เครื่องมือในการเก็บผมนะครับ ตอนนี้นะครับนางแบบของเราก็ได้ถูกไดคัทนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับพื้นหลังก็ไม่มีแล้วเราสามารถนำภาพนี้ไปใช้งานได้หลากหลายนะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับการไดคัทนะครับ ก็ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ จากนั้นนะครับเราก็ไปที่ไฟล์นะครับเพื่อต้องการอยากจะเซฟนั่นเองนะครับ สำหรับในส่วนของ Photoshop ซี ซี นะครับเราต้องการอยากจะเซฟแบบ Save for Web นะครับก็จะอยู่ในส่วนของ Export ตรงนี้นะครับดังนั้นก็เลื่อนลงมาคำว่า Save for Web นะครับเราก็จะได้นามสกุล พี เอ็น จี นะครับนี่ นะครับเราก็ปรับเป็นสอง up ก็ได้นะครับ นะ จากนั้นนะครับนี่เราก็ปรับเป็น พี เอ็น จี ตรงนี้ พี เอ็น จี ยี่สิบสี่ นะครับ นะพอเสร็จแล้วนี่นะครับ จากนั้นเราก็กด Save เลยนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อเป็นของเรานะครับ นี่นะครับ จากนั้นก็กด Save เลยนะครับไว้ที่ Desktop นะครับ โปรแกรมก็จะทำการบันทึกเป็นไฟล์นามสกุล พี เอ็น จี นะครับนะครับพื้นหลังก็จะโปร่งแสงนั่นเองทำให้เราเอารูปนางแบบนี้ไปใช้งานได้หลากหลายนั่นเองนะครับ ครับและนั่นก็เป็นการแนะนำการไดคัทเนียนๆด้วย Pentool นั่นเองนะครับหม้อก็ไม่ยากเลยใช่ไหมครับเราใช้เครื่องมือ Pentool ในการต่อจุดต่อจุดไปเรื่อยๆนะครับจากนั้นเราก็ใช้ Select and Mask ในการ ลบขอบของรูปภาพให้เนียนยิ่งขึ้นนะครับในส่วนของบริเวณที่เป็นเส้นผมก็จะทำให้เรานั้นสามารถไดคัทรูปภาพได้อย่างสวยงามนะครับไม่ยากเลยสามารถปรับไปปรับประยุกต์ใช้งานได้จริงนะครับมีประสิทธิภาพด้วยนะครับสำหรับการไดคัทด้วย Pentool นะครับก็ขอฝากไว้ นะครับฝึกกันบ่อยๆนะครับแล้วเราก็จะทำการไดคัทได้คล่องนะครับก็ฝากไว้สำหรับนักเรียนที่กำลังศึกษาอยู่ในขณะนี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ก่อนจากกันนะครับก็ฝากไว้เช่นเคยถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยแชร์ช่วยไลค์นะครับถูกใจก็กดติดตามและอย่าข้ามโฆษณาช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ